ป๊อบเชียงกงนครปฐมนะครับวันนี้ ผมจะมา แนะนำเครื่อง P11 UB 330 แรงนะครับ เครื่องตัดมาจากรถเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน
เฮ้ยอย่าเพิ่งนะ
มาพร้อมยัง
อ๋อพร้อม
พร้อม
กำลังเสียงเครื่องครับ HINO P11 ครับ330แรงตัว UB ครับตัดลงจากรถ สวยๆครับเดิมๆครับ สดร้อนๆ
แอบข้างฝั่งนี้
เดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆ ตัดลงจากรถ
เครื่องสมบูรณ์นะครับเครื่องสวยๆ
เครื่องสมบูรณ์ ดูท่านท่อคู่นะครับ ความใหญ่เรื่องบนครับ
เปิดดูน้ำยัง ให้เราดูรอบข้างก่อน ดูรอบข้างก่อน
รับประกันครับเครื่องไม่หลวมน้ำไม่ดันไม่ไอ
แป๊บหนึ่งไว้อันนี้อยู่ ตัวนี้เป็นตัว330แรงนะปั๊มลมคู่นะ UB เดี๋ยวเราจะมาเทสเสียงกันให้ดู เทสปั๊มลมอย่างดูดิ ดูนี่ก่อน น้ำเป็นไง
น้ำนิ่งน้ำนิ่งครับ
เครื่องไม่หลวมนะครับ
เครื่องไม่หลวมน้ำไม่ดันครับ ไม่มีไอแน่นอน
ปั๊มลมดูปั๊มลม
ดูครับลมแรงๆครับ ลมแรงๆ ปั๊มดีดูอย่างครับปั๊มลมคู่นะครับ
จับไม่ได้
ปั๊มลมคู่ครับ
ไม่ไหวครับ หนัก ไม่หนักดูปุ๋ยเนี่ย เล่นมาก ไอ้เหี้ย
ไม่กล้าเร่งแรงอะไรเรา
เฮ้ยจับไว้ก่อนตรงหน้าเลย เฮียลองจับไว้ก่อน อ่ะเฮียเล่น
ค่อยๆนะค่อยๆก่อนนะ นะครับเครื่องตัดลงจากรถนะครับ สดเลยร้อน ลูกค้าท่านใดสนใจมองหาอยู่นะครับติดต่อเข้ามาได้ครับผม
เครื่องสวยนะครับเครื่องสวย
สวยนะครับและสดมาก ตัดลงจากรถ สภาพครบสมบูรณ์ 100% ครับ เครื่องครบสมบูรณ์ทุกอย่างครับ ดูครับ ไอระบายยังไม่มีเลยครับผม เครื่องสมบูรณ์ ครับเครื่อง 100% ครับผม
รับประกันนะครับเครื่องรับประกัน
ใช้งานน้อย
สนใจมาดูเครื่องมาสตาร์ทฟังเสียงให้ก่อนเลยนะครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ขึ้นรถขึ้นเรือดูกายได้หมดครับผม วางรถบัสได้หมด ดูครับเดิมทุกอย่างครับ
เครื่องสวยๆเลย
เดิมทุกอย่าง เครื่องไม่หลวมแน่นอนแบบนี้
อะไรเรียบร้อย
ตอนนี้ก็จบเป็นเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้าโค้งหน่อย
เดี๋ยวทำขาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่
เดี๋ยวทำขาทำแท่นให้สมบูรณ์ก่อนเดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ฟังอีกรอบนึงครับผม เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดก่อน